สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับดิฉันคุณครูหัทนาถโหนาคุณเน็กค่ะ และคุณครูทันธิกาเกิดไทยสงฆ์คุณครูทันค่ะ พบกันวันนี้นะคะ พวกเราจะมานำเสนอผลการดำเนินงานตามจุดเน้น เก้า ยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา ซึ่งในปีการศึกษาที่ผ่านมาทั้งชุมชน วัด และโรงเรียนนะคะ ได้มีการร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และพัฒนานักเรียนอย่างเต็มศักยภาพเลยใช่ไหมคะครูทัน
ใช่แล้วค่ะ โรงเรียนของเรามีการจัดบรรยากาศสถานศึกษา สภาพแวดล้อมภายในโรงเรียนที่ร่มรื่น สะอาด สวยงาม มีแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้นะคะ โดยเฉพาะปีการศึกษาที่ผ่านมาโรงเรียนของเราได้รับอาคารเรียนใหม่หนึ่งหลังนะคะ แล้วก็มีโรงอาหารใหม่อีกหนึ่งหลังนะคะ ทำให้มีสถานที่สำหรับการจัดการเรียนการสอนและการทำกิจกรรมได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ค่ะ และในส่วนของ เก้า ยุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษาก็จะมีดังนี้นะคะ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การจัดกิจกรรมพัฒนาการอ่านออกเขียนได้และการคัดลายมือ ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรามีการวางแผนการจัดกิจกรรมและการสร้างความตระหนักให้กับครูผู้สอนนะคะโดยเรามีการประเมินนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ
ค่ะ
จนถึงประถมศึกษาปีที่สี่เกี่ยวกับการอ่านและก็การคัดลายมือและก็การเขียนนะคะ หลังจากนั้นเราก็มีการรายงานข้อมูลผ่านระบบสารสนเทศนะคะ นอกจากนี้เราก็มีข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลนะคะ เพื่อใช้ในการซ่อมเสริมและก็ส่งเสริมรวมทั้งพัฒนาให้นักเรียนได้พัฒนาตนเองได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ สำหรับผลการประเมินนักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ นักเรียนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ มีผลการประเมินคิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสองจุดเก้าศูนย์ ปสอง คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่งห้า ปสาม คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบจุดเจ็ดหนึ่ง และ ปสี่ คิดเป็นร้อยละ หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ค่ะ นอกจากนี้โรงเรียนของเรายังได้เข้าโครงการพัฒนาการเขียนสะกดคำด้วยกิจกรรมคัดลายมือนะคะ แล้วก็คว้ารางวัลรองชนะเลิศอันดับที่สองมานะคะ นอกจากนี้โรงเรียนของเรา นักเรียนของเราเข้าร่วมแข่งขันการอ่านเอาเรื่องตามแนวพิซซ่าในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสามในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขต และได้เป็นตัวแทนของเขตเข้าร่วมแข่งขันในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนในระดับภาคกลางและภาคตะวันออก ได้รับรางวัลเหรียญเงินมาค่ะคุณเนต
อื หลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยผลก็เป็นที่น่าชื่นใจเลยทีเดียวนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่สอง การจัดกิจกรรมตามนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเรามีการจัดกิจกรรมอะไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มีการนำนโยบายลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สู่การปฏิบัติ โดยมีการจัดกิจกรรมพัฒนานักเรียนแต่ละชั้นตามความถนัดและก็ความสนใจของนักเรียนนะคะ โดยมีการเชิญภูมิปัญญาท้องถิ่นและก็ผู้ปกครองให้มามีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมด้วยนะคะ ในที่นี้หลังจากที่เราได้สอบถามนักเรียนเกี่ยวกับความสนใจแล้ว เราก็ได้แยกตามให้ครอบคลุมตามหลักองค์สี่นะคะ ได้แก่พุทธิศึกษา จริยศึกษา หัตถศึกษา และก็พละศึกษาค่ะคุณเนต
มีการจัดการเรียนรู้ที่ครอบคลุมขนาดนี้ไม่ทราบว่ามีกิจกรรมอะไรดีๆบ้างคะ
ค่ะ กิจกรรมเราจะได้แบ่งออกเป็น สี่ เอช ด้วยกันนะคะ ก็คือ หนึ่ง เอช คณิตคิดเร็ว แล้วก็ภาษาไทยน่ารู้นะคะ H ที่สองก็คือ Heart เช่น มารยาทไทย มารยาทชาวพุทธ สวดมนต์ทุกวันศุกร์นะคะ ส่วน H ที่สามก็คือ Hand นะคะ กิจกรรมกัดกระจก กิจกรรมลูกชุบนะคะ H ที่สี่ก็คือ Health นะคะ ยกตัวอย่างเช่น กิจกรรมสร้างพลังกายาด้วยแอโรบิกค่ะ
อืมแล้วหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยเอ่อผลเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ คุณครูของเรียนเรานะคะ ได้รับรางวัลครูผู้สอนที่มีที่ประสบความสำเร็จในการจัดกิจกรรมเพิ่มเวลารู้ สี่ เอช โดยใช้หลัก Best Practice นะคะ ในการจัดกิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ ได้โดดเด่นในระดับเขตพื้นที่การศึกษานะคะ โดยคว้ามาทั้งหมด สิบเอ็ด เหรียญทอง แล้วก็ สอง เหรียญเงินค่ะคุณเนท
อืมค่ะ ยุทธศาสตร์ที่สาม การจัดกิจกรรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม ค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้ปลูกฝังและพัฒนาค่านิยมหลัก สิบสอง ประการให้กับนักเรียนอย่างสม่ำเสมอและก็ต่อเนื่องนะคะ โดยมีการสอดสอดแทรกในกิจกรรมประจำวัน บูรณาการค่านิยมหลัก สิบสอง ประการ ทั้งในชั่วโมงเรียนและก็กิจวัตรประจำวันต่างๆนะคะ นอกจากนี้นะคะ มีการจัดทำโครงการเพื่อพัฒนาค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ มีการเข้าค่ายธรรมะเฉลิมพระเกียรติครองราชย์ เจ็ดสิบ พรรษาค่ะคุณเนท
แล้วหลังจากที่เราได้จัดกิจกรรมไปแล้วเนี่ยส่งผลอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเราได้รับรางวัลเหรียญเงินการคัดเลือกสถานศึกษาที่จัดกิจกรรมเสริมสร้างค่านิยมหลักของคนไทย สิบสอง ประการ ประเภทโรงเรียนขนาดกลางจากเขตพื้นที่การศึกษาค่ะ
อืมค่ะ ยุทธศาสตร์ที่สี่ การส่งเสริมการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในส่วนนี้โรงเรียนเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ ได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาขับเคลื่อนนะคะ โดยมีการจัดกิจกรรมงานวิชาการที่ส่งเสริมการบูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงสู่การเรียนรู้นะคะ มีการจัดอาคารสถานที่นะคะ สวนดอกไม้นะคะ มีแผนการจัดการเรียนรู้ที่บูรณาการหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆค่ะคุณเนท มีการใช้แหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในชุมชนเสริมสร้างพัฒนาคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียงของผู้เรียนค่ะ
ค่ะ แล้วส่งผลอย่างไรให้กับโรงเรียนของเราบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเราได้รับรางวัลเหรียญทอง หนึ่งโรงเรียน หนึ่งอาชีพ หนึ่งผลิตภัณฑ์ในโครงการโรงเรียนดีประจำตำบลค่ะ
อืม อัตลักษณ์ของโรงเรียนเราที่ว่า โรงเรียนวิถีพุทธวิถีพอเพียงก็สอดคล้องกับยุทธศาสตร์ที่ สาม และ สี่ เลยสิคะ
แน่นอนเลยค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ ห้า การดำเนินงานตามนโยบายปฏิรูปการสอนภาษาอังกฤษ ไม่ทราบว่าในส่วนนี้โรงเรียนของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรามีการสร้างความเข้าใจกับครูผู้สอนในการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนตามนโยบายปฏิรูปการเรียนการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารนะคะ มีการจัดส่งคณะครูนะคะ ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาตนเองด้านการสอนภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร ยกตัวอย่างเช่น การส่งครูเข้ารับการอบรม การจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ อี บี อี นะคะ การสาธิตการสอน อี บี อี ในงานบูรพาศึกษาอาเซียนนะคะ มีการจัดกิจกรรมให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้ใช้สื่อการเรียนรู้ที่หลากหลาย ทั้งภายในและภายนอกห้องเรียนนะคะ จัดบรรยากาศและสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษให้แก่นักเรียน ยกตัวอย่างเช่น การจัดป้ายห้องเรียน การจัดป้ายนิเทศ และก็การจัดมุมสื่อภาษาอังกฤษค่ะ
อืม ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ หก การดำเนินงานตามนโยบายการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนรู้ การจัดการศึกษาทางไกลผ่านเทคโนโลยี ดี แอล ไอ ที และการจัดการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มีการติดตั้งวัสดุอุปกรณ์เครือข่ายอินเทอร์เน็ต และมีความพร้อมในการใช้เทคโนโลยีในรูปแบบ ดี แอล ไอ ที และ ดี แอล ที วี นะคะ โดยมีการจัดทำแผนงานกิจกรรมที่ส่งเสริมและสนับสนุนการบริหารจัดการศึกษานะคะ ครูดำเนินการบูรณาการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อการจัดการศึกษาการเรียนรู้ทุกห้องเรียนนะคะ มีการใช้สื่อออนไลน์เครือข่ายอินเทอร์เน็ตนอกจากนี้นะคะ นักเรียนก็มีทักษะความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศ อินเทอร์เน็ตนะคะ เครือข่ายออนไลน์ต่างๆ เพื่อการเรียนรู้และแสวงหาความรู้ได้อย่างเหมาะสมตามวัยค่ะ
อืม อย่างนี้โรงเรียนเราเขาก็ทันสมัยเหมือนกันนะคะเนี่ย
ใช่แล้วค่ะ
ยุทธศาสตร์ที่ เจ็ด การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ไม่ทราบว่าในส่วนนี้โรงเรียนของเรามีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรามีการจัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนนะคะ มีการประชุมชี้แจงสร้างความเข้าใจใน ในการจัดกิจกรรมนะคะ มีการใช้ผลการประเมินจากปีการศึกษาที่ผ่านมานำมาวิเคราะห์ผู้เรียนนะคะ เพื่อแก้ปัญหาให้กับผู้เรียนได้ถูกจุดนะคะ แล้วก็มีการออกแบบแล้วก็จัดกิจกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนตามบริบทและลักษณะปัญหานะคะนอกจากนี้เราก็มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนที่สอดคล้องกับปัญหาของผู้เรียนอย่างหลากหลาย อย่างเช่น กิจกรรมลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะคะ การสอนซ่อมเสริม และก็การจัดค่ายพัฒนาผู้เรียนนะคะ นอกจากนี้เราก็มีการจัดหาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยีการเรียนรู้ที่ทันสมัยและก็หลากหลาย สอดคล้องกับระดับผู้เรียนให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเอง และก็ใช้ประกอบการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในชั้นเรียนเพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนด้วยค่ะ
ค่ะ ยุทธศาสตร์ที่ แปด การจัดประสบการณ์สำหรับผู้เรียนปฐมวัย ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ครูโรงเรียนของเรานะคะ มีการจัดประสบการณ์ส่งเสริมพัฒนาการทุกด้านด้วยการปฏิบัติจริงนะคะ และก็สอดคล้องกับการทำงานของสมอง มีการนำการใช้สื่อแหล่งเรียนรู้ภูมิปัญญาท้องถิ่นในการจัดประสบการณ์ได้เหมาะสมกับเนื้อหาและวัยของเด็กนะคะ มีการจัดสภาพแวดล้อมภายในและก็ภายนอกห้องเรียนให้สะอาด เป็นระเบียบและปลอดภัย มีการจัดมุมประสบการณ์อย่างน้อย สี่ มุมภายในมุมมีสื่อการเล่นอย่างหลากหลายเพียงพอกับจำนวนเด็กนะคะ มีการประชุมผู้ปกครองชี้แจงและให้ความรู้เกี่ยวกับการส่งเสริมพัฒนาการเด็ก ผู้ปกครองก็ให้ความร่วมมือในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ของเด็กนะคะ ครูผู้สอนจัดทำแผนการจัดประสบการณ์จัดกิจกรรมการทดลองตามโครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยนะคะ
ค่ะ ต่อไปนะคะ ยุทธศาสตร์ที่ เก้า การส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหา และทักษะชีวิต ไม่ทราบว่าโรงเรียนของเราเนี่ยมีการดำเนินงานอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะ มีการสร้างความเข้าใจในการนำจุดเน้นและยุทธศาสตร์เกี่ยวกับทักษะการคิด การแก้ปัญหาและทักษะชีวิตสู่การปฏิบัติแก่ครูและก็ผู้เกี่ยวข้องนะคะ โดยมีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้ผู้เรียนได้ใช้กระบวนการกลุ่มสถานการณ์จริงในชีวิต เพื่อให้ผู้เรียนตัดสินใจแก้ปัญหา ควบคุมตนเอง สร้างสัมพันธภาพ ปรับตัวในการดำรงชีวิตอย่างมีความสุขโดยได้มีการสอดแทรกตามกิจกรรมพัฒนาทักษะการคิด การแก้ปัญหา และทักษะชีวิต ตามกิจกรรมดังต่อไปนี้นะคะ หนึ่ง กิจกรรมแนะแนวนะคะ สอง กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี สาม กิจกรรมชุมนุม สี่ กิจกรรมโฮมรูมนะคะ นอกจากนี้เราได้ยังมีการจัดกิจกรรมค่ายต่างๆให้กับนักเรียนของเรานะคะ หนึ่ง ก็คือมีกิจกรรมเด็กยุคใหม่ใส่ใจ ไอ ซี ที และก็กิจกรรมวัยรุ่นวัยใสห่างไกลยาเสพติดค่ะ
ค่ะ จบกันไปแล้วนะคะ กับการจัดกิจกรรมและการดำเนินงานตามจุดเน้นเก้ายุทธศาสตร์การปฏิรูปการศึกษา ได้มีกิจกรรมต่างๆมากมายเลยทีเดียว ทำให้ผลงานที่เกิดกับสถานศึกษา ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ระหว่างปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โรงเรียนได้รับรางวัลจากการเข้าร่วมประกวด และแข่งขันในระดับชาติ ไม่ทราบว่ามีผลงานอะไรบ้างคะ
ค่ะ ด้านสถานศึกษานะคะ โรงเรียนบ้านวังบูรพาได้เป็นโรงเรียนประชารัฐนะคะ ด้านผู้บริหารนะคะ ผู้บริหารของเราได้รับรางวัลครูดีมีอุดมการณ์หรือครูดีชายขอบ เมื่อวันที่ แปด กันยายน สองพั ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด จากคณะกรรมการสกสคนะคะ นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง การประกวดขับร้องเพลงไทยลูกทุ่งประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญา ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ หกสิบหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คือเด็กชายรุ่งโรจน์โสภานะคะ แล้วก็มีครูผู้ฝึกสอนก็คือคุณครูธันธิกาเกิดไทยสงฆ์ค่ะ
ช่างน่าชื่นชมและน่ายินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ในปีการศึกษาที่ผ่านมาของโรงเรียนเราได้สร้างผลงานเอาไว้เยอะแยะมากมายนะคะ ทั้งระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับภาค และก็ระดับประเทศนะคะ ถ้าท่านผู้ชมอยากติดตามผลงานของโรงเรียนเราในด้านอื่นๆ สามารถเข้าไปชมได้ที่ Facebook โรงเรียนบ้านวังบูรพา และเว็บไซต์ YouTube Channel โรงเรียนบ้านวังบูรพา พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ